พ่อขอบใจมากจริงๆลาก่อนนะ ลูกชายทั้งหลาย
พ่อ มันตายแล้ว ตายทั้งที่ยืน
หนวดขาว ได้จบชีวิตลง แม้จะตายแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้ล้มลง ทั่วทั้งร่างต่างเต็มไปด้วยบาดแผล สมดังฉายาสัตว์ประหลาด บาดแผลจากคมดาบที่เขาได้รับในสงครามครั้งนี้ทั้งสิ้น 267 แผล ถูกยิงด้วยกระสุนปืน 152 นัด ถูกยิงด้วยปืนใหญ่ 46 ครั้ง ถึงกระนั้น บนแผ่นหลังที่น่าภาคภูมิของเขา อันหมายถึง ตลอดชีวิตที่เป็นโจรสลัด มิได้มีแผลจากการหนีแม้แต่แผลเดียว